สนับสนุนโดย Allmark Flex รถบรรทุก 4 ล้อไม่ติดเวลา คุณภาพระดับ Best in Class จาก CP foton
หลายครอบครัวในเกาหลีใต้นะคะ ตัดสินใจที่จะไม่มีลูกทำให้อัตราการเกิดในปีที่แล้วต่ำที่สุดค่ะ จะเป็นเพราะอะไรติดตามได้ในสกู๊ปค่ะ
เว็บไซต์ Straits Times รายงานวิกฤตด้านประชากรศาสตร์ในเกาหลีใต้ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเกาหลีใต้กลายเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลก และหากไม่ได้รับการแก้ไขก็มีแนวโน้มว่าในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 21 จำนวนประชากรในเกาหลีใต้จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของปัจจุบันขณะที่ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงได้ประกาศแผนเพิ่มเงินช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูให้แก่ทุกครอบครัวที่มีลูกคนใหม่เป็นเดือนละสูงสุด1ล้านวอนหรือประมาณ 26,000 บาทเพื่อกระตุ้นให้ทุกครอบครัวมีลูกเพิ่มหวังแก้ไขปัญหาอัตราการเกิดที่ต่ำในประเทศ อย่างไรก็ตามเกาหลีใต้ก็เหมือนกับในประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆที่เผชิญกับปัญหาอัตราการเกิดที่ต่ำซึ่งแค่เพียงนโยบายอย่างเดียวคงไม่พอที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้เนื่องจากสำหรับผู้หญิงที่ตัดสินใจจะมีลูกแล้วเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอาจช่วยลดความกังวลได้เพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นซึ่งไม่เพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกาหลีใต้ที่บรรดาพ่อแม่มักจะทุ่มเงินเพื่อหวังจะซื้ออนาคตที่ดีให้แก่ลูก ธนาคารชิงฮันของเกาหลีใต้เผยข้อมูลเรื่องค่าใช้จ่ายของครอบครัวที่มีลูกเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ราวครอบครัวละ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 220,000 บาทต่อเดือนในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับโรงเรียนกวดวิชาเอกชนที่ยื่นข้อเสนอให้ลูกๆของพวกเขาสามารถเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังได้ ภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมากไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่ลูกของพวกเขาเข้าเรียนหนังสือแล้วเท่านั้นแต่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวางแผนที่จะมีลูกเนื่องจากพวกเขาต้องจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อหาที่พักอาศัยที่เหมาะสมแก่ครอบครัวและเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายคนมีหนี้สินจำนวนมากประกอบกับราคาบ้านที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ส่งผลเมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ยของคนทั่วไปพวกเขาจะต้องทำงานหาเงินนานถึง18 ปีเพื่อซื้อบ้านหนึ่งหลังในกรุงโซล นอกจากนี้ยังมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งระหว่างชายหญิงในเกาหลีใต้ที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วโดยจากผลสำรวจของอิปซอสบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยระบุว่าปัญหาดังกล่าวเป็นสาเหตุให้จำนวนคู่แต่งงานในเกาหลีใต้ลดลงโดยเมื่อปีที่แล้วมีคู่แต่งงานใหม่ในเกาหลีใต้ทั้งหมด 92,500 คู่ ซึ่งลดลงจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วประมาณร้อยละ 42 โดยเกิดจากฝ่ายหญิงต่างรู้สึกถูกกีดกันและถูกตัดโอกาสในสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ ในขณะที่ฝ่ายชายก็รู้สึกกดดันจากความคาดหวังเรื่องการหาเงิน ประกอบกับไม่พอใจกฎหมายเกณฑ์ทหารของเกาหลีใต้ที่กำหนดให้ผู้ชายทุกคนที่อายุ 20 ปีบริบูรณ์ต้องเข้ารับใช้ชาตินานถึง 2 ปี ซึ่งพวกเขามองว่ามันส่งผลกระทบกับเรื่องความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิง และงานประจำที่พวกเขาทำ ทีมข่าวต่างประเทศ TNN ช่อง 16 รายงาน
ญี่ปุ่นเป็นอีกประเทศที่มีอัตราการเกิดน้อยแล้วก็คนสูงวัยนี่เยอะมากนะคะมีรายงานล่าสุดว่าคนที่อายุเกินกว่า100 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะมีมากเกินกว่า 90,000 คนเข้าไปแล้วมากที่สุดในรอบ52 ปีเลยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นแถลงข้อมูลวันที่ 15 กันยายนนะคะพบว่ามีชาวญี่ปุ่น 100 ปีจำนวน 90,526 คนเพิ่มจากปีที่แล้วถึง 4,000 คนค่ะในจำนวนนี้เป็นผู้หญิงเกือบ90%ผู้หญิงที่อายุมากที่สุดคือ 115 ปีก็คือทัตสึมิฟูสะอยู่ที่โอซาก้าส่วนชายที่อายุมากที่สุดคือนากามูระชิเงรุอายุ 111 ปีอยู่ที่ฮิโรชิมาค่ะ เมื่อเทียบระดับภูมิภาคจังหวัดชิมาเนะมีอัตราผู้มีอายุ100 ปีขึ้นไปสูงที่สุดในญี่ปุ่นก็คือประมาณ 142 คนเลยนะคะต่อ 100,000 ประชากร กระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นเปิดเผยว่าในเดือนมีนาคมปีหน้าจะมีชาวญี่ปุ่นอายุครบ 100 ปีอีกประมาณ 45,000 คนรวมพลเมืองชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในต่างแดนแล้วก็ชาวต่างชาติที่ได้รับสถานะผู้อยู่อาศัยแบบถาวรในญี่ปุ่นด้วยส่วนเหตุที่ชาวญี่ปุ่นมีอายุยืนนานมากขึ้นก็เป็นเพราะว่าวิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้าแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุที่พัฒนามากขึ้นค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะที่งาน Detroit Auto Show ที่สหรัฐอเมริกานะคะมีนวัตกรรมยานยนต์แห่งโลกอนาคตมากมายเลยค่ะหนึ่งในนั้นคือมอเตอร์ไซค์บินได้ค่ะ
ค่ะ
Irwin Technologies บริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติญี่ปุ่นได้สร้าง Hover Bike X Turismo ยานพาหนะที่สามารถบินได้ต่อเนื่อง 40 นาที ด้วยความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนายแพทซอสหนึ่งในผู้จัดงานแสดงยานยนต์ Motor City และเป็นคนอเมริกันเพียงไม่กี่คนที่มีโอกาสลองขับ Hover Bike คันนี้นะคะบอกเล่าประสบการณ์ว่าเขารู้สึกเหมือนอายุ 15 ปี และเพิ่งออกมาจากเรื่อง Star Wars นะคะและโดดขึ้น Hover Bike เขารู้สึกเจ๋งมากๆจนขนลุกเลยค่ะและรู้สึกเหมือนเป็นเด็กตัวเล็กๆนายซูเฮโคมัตสึผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Irwin Technologies ระบุว่าบริษัทเริ่มทำโดรนและยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับแล้วส่วน Hover Bike คันนี้เริ่มขายในญี่ปุ่นแล้วและวางแผนที่จะขาย Hover Bike X Turismo ที่มีขนาดเล็กลงในสหรัฐในปี 2023 นี้โดยคาดว่าในสหรัฐจะขายในราคา 777,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 28 ล้านบาทนอกจากนี้ทางบริษัทหวังว่าจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลงมาจนเหลือ 50,000 ล้านดอลลาร์ขออภัยค่ะลงมาจนเหลือ 50,000 ดอลลาร์ต่อคันสำหรับรุ่นขนาดเล็กที่ใช้ไฟฟ้าภายในปี 125 และบริษัทมีแผนที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ และเสนอขายหุ้นในตลาด NASDAQ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ
นี่คือทั้งหมดของ TNN World Today ค่ำคืนนี้นะคะ คืนนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการวิลันได้อีกครั้ง 2:15 น.เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True ที่หนึ่งผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์กับรางวัลระดับโลกจาก Frost and Sullivan
TNN ถ่ายทอดสดพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2วันจันทร์ที่ 19 กันยายน